หลวง
ขอบใจจ้ะ
มาทำอะไรแถวนี้
ฉันต้องขอยาจากหลวงปู่ไปให้พ่อกับแม่ฉันจ้ะพ่อกับแม่ฉันไม่สบายมากอะ
เธอที่ย้ายมาตรงบ้านปลายนาใช่ไหม
ใช่จ้ะ ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน จะเดินไปได้ยังไงฝนตกจนทางข้างหน้ามันเป็นโคลนหมดแล้ว
แต่ยังไงฉันก็ต้องไปจ้ะพ่อกับแม่ฉันรอยายอยู่
เดี๋ยวฉันพาไปเอง ไม่ต้องกลัว ฉันอยู่กับหลวงปู่มาตั้งแต่เด็กๆทางแถวนี้ฉันรู้จักดี ฉันชื่อมากจ้ะ
ฉันน่าจ้ะ
เรื่องอะไรที่ฉันต้องบอก นักทองหน่วยปั้น
กูทำอะไรให้มัน มันก็ไม่ใช่ความผิดของอีแป้นนะเว้ยถามเมียมึงดีกว่าเดินยังไงมาชนมึงอีแป้นฮะ
ฉันยังไม่ได้ชนเลยนะยาย
ใช่ อีแป้นต่างหากที่ผลักนาคล้มกูเห็นนะเว้ยอีปากปลาร้า
ปากปลาร้าอะไรวะกูไม่ขายปลาร้าเฉยๆเว้ย
เอ้าก็ปลาร้าที่มึงขายเอามาจากปากเน่าๆของมึงนั่นแหละ
แหมปากดีนะนายโองรู้มีตอนที่เขาทอดเพราะพี่เข้ายัดปากนี่ซะก็ดี
เมื่อไหร่ยายจะเลิกหาเรื่องฉันสักทีจ๊ะ
จะทำไมวะ
เขาหาเรื่องว่าของชีวิตแล้วมาอาชีพเขานี่หมอต่อแย่
หมอตำแยเว้ย
ใช่ แล้วก็เป็นหมอตำแยที่เจ้าคิดเจ้าแค้นโกรธพี่มากที่ไปอยู่กินกับนาคแทนที่จะอยู่กินกับสร้อยหลานสาวสุดที่รักของแก
เนาะแกพูดอะไร นาคจ๊ะนาคอย่าไปฟังเงาะมันนะจ๊ะ ฉันเห็นพี่มากเป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่งเท่านั้น ส่วนนาคฉันรู้สึกถูกชะตาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้เจอกันแล้ว นาคสอนฉันทำกับข้าวร้อยมาลัยเย็บผ้า จนใครๆก็ชมว่าฉันฝีมือดีเป็นแม่บ้านแม่เรือน ทั้งหมดมันก็เป็นเพราะว่านาค
ไม่จริงหรอกจ้าสร้อยเก่งของสร้อยอยู่แล้ว
นาคดีกับฉันขนาดนี้จะให้ฉันคิดอะไรกับพี่มากได้ไงล่ะจ๊ะ นี่ฉันดีใจกับพี่ด้วยซ้ำที่มีคนดีๆอย่างเพื่อนฉันคอยดูแลอยู่
ขอบใจนะสร้อย
คุยกับผู้ใหญ่ใครใช้ให้มึงเดินหนีไม่มีใครเคยสั่งสอนอะไรฮะตัวเสนียดยาย
ความจริงนางมันไม่ใช่ตัวเสนียดนะจ๊ะยาย ก็แค่ตอนที่มันย้ายเข้ามา บางพระโขนงของเราก็แค่เกิดอาเพศยังไม่ทันเข้าพรรษาฝนก็ตก น้ำท่วมโรคหาก็เข้ามาระบาด ขนาดพ่อแม่อีนางเองยังเป็นหาตายหนีไปเลย แบบเนี้ยเขาเรียกว่าตัวเสนียดไม่ได้หรอกจ้ะเขาต้องเรียกว่าตัวอัปรีจังไรจ้ะยาย
หยุดอยู่นี่เลยไอ้แม่กูผิดหวังในตัวมึงจริงๆไอ้มากเมื่อก่อนมึงเคยเป็นที่รักของชาวบ้านเป็นที่พึ่งของผู้คนที่นี่แต่ตั้งแต่มึงมีหน้ามึงก็จะปกป้องมันจะไม่เห็นหัวใคร สักวันมึงจะต้องเสียใจ
ไปจ้ะกลับบ้านเถอะยาย
มองอะไรหน้าเหมือนแม่เหรอ